เอว39 40
เอาคลิปให้เขาดูเลยค่ะ
อันนี้ลดได้ประมาณ8 โล
เวลาไม่ใส่กางเกง
เนี่ย
เต้นเหนื่อย
ลดได้ประมาณ8 โล
เต้นเราเหนื่อยเพราะอะไรพุงมันกระเพื่อม เอาเลยค่ะบรรยายเลยค่ะเจ๊
อันนี้คือนุชอะ จากเอวแบบว่า39 40ตอนนี้เหลือประมาณ26
ลูกสอง
27
โอ้โห พุงปริ้นมากเจ๊เป็นชั้นๆเลยอะ
นะ
ลูกสองตรงนี้ลูกสองอ่ะมีเจนุชกับน้องหนึ่งส่วนตั๊กลูกหนึ่งส่วนเมียหลังอ่ะเด็กไม่กล้าเกิด
กลับหัวแล้วกลับไปเลยค่ะ
ไม่กล้าเกิด
จะให้ดูว่าถ้าลดที่นี่ไม่มีไม่ลด ดูนี่ค่ะ คลิปนี้ไม่ค่อยมีคนได้เห็นนะ
โอ้แม่
ช็อกค่ะ
คนละคน
จริง
และดูหน้าด้วยค่ะ
คนละคน ถ้าว่าไม่เห็นหน้าเห็นแต่ตัวนี่คือว่าไม่ใช่นะ
ดูกล้ามหน้าท้องค่ะ
แล้วตอนนี้คือ firm มาก
ไม่มีเซลลูไลท์เลยนะคะทั้งตัวไม่มีเซลลูไลท์ ทั้งกินตัวบล็อกเบิร์นตัวอิ่มตัวช่วยทุกอย่างดึงไขมันเก่าออกมาใช้เร่งระบบเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างที่ทานเข้าไปคือสินค้าของแบรนด์เลดี้ตัวเดียวที่ตักทานค่ะ ถ้าอยากจะลดน้ำหนักถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักสิ่งหนึ่งคือ คุณลดแล้วต้องไม่เหี่ยว ถ้าลดแล้วเหี่ยว น้อยมากที่คนมีลูกแล้วจะกลับมาใส่บิกินี่ได้ เพราะส่วนใหญ่ตัวลาย
หนูใส่ไม่ได้เลย
หนังหน้าท้องเหี่ยวหนังหน้าท้องย่น และน้อยมากที่คนมีลูกแล้วจะกลับมามีเอว23 24นิ้ว ถ้าไม่ใช่สาวแบรนด์เลดี้ตักบอกคำเดียวว่าทำไม่ได้ น้อยไม่หาเลย ไม่หาเลย
กล้าท้าเลยค่ะ
คนมีลูกอ่ะส่วนใหญ่กลับมาใส่บิกินี่ไม่ได้และที่สำคัญจะกลับมาเอว22 23 24นิ้วทำไม่ได้ ทำยากมากทุกคน ตั๊กอยู่วงการลดน้ำหนักปีนี้ปีที่13ตั้งแต่ตั๊กอ้วนจริงๆตั๊กอ้วนแต่เป็นวัยรุ่นก่อนแล้วมาคลอดเคที่อ้วนกว่าเดิมอีกและทุกวันนี้การที่กลับมาเอวเท่านี้คือไม่อดอาหารแต่กิน กินและใช้ตัวช่วย พี่ทำไม่ได้พี่บางคนอ้วนเนี่ยลูก15 ขวบเขายังอ้วนอยู่เลย แต่แบรนด์เราต้องบอกเลยว่าคุณดูตักนะไม่ใช่แค่อ้วนหลังคลอดแต่หมายถึงคนกินจุกจิกกินบ่อยกินแบบกินถี่อ่ะก็กลับมาลดน้ำหนักได้เอามาตัวช่วยค่ะ
มาเดี๋ยวจะบอกสูตร
แก้วค่ะ ลมดีมากค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อะไรจ้ะ
มา
ใส่เกี่ยวนะมันเป็นเลย
โฟกัสโบของโบเอาตรงนี้ได้ไหมคะพี่โฟกัสยากค่ะใครขยับแบบเมื่อกี้ โฟกัสยาก
เอานี้นะ
วันนี้พี่ขอกินแบบ โกโก้หนึ่ง โปรตีนหนึ่งโกโก้หนึ่งมะพร้าวหนึ่งช้อน มิจฉาชีพกูถามจริงๆมึงจะไม่ไปไหนเลยเหรอ
คือไม่มีไม่ไปไหนเลยเหรอ
คือมึงกล้าหาญมากมึงมาไลฟ์เจ้าของเพจที่เขากำลังไลฟ์อยู่อะ ใครนั่งบล็อกอะ
มีอันนี้นั่งบอกอยู่
อ่ะแม่หลังตาไว้พร้าวแม่หนึ่งช้อนเอาคนละแก้วค่ะคนละแก้วเลยค่ะ
เอามาคนละแก้วนะ
เอาบอย
กินจริงค่ะ
แล้วก็ใส่ถุงมะพร้าวแบบนี้
ขอน้ำแข็งด้วยค่ะ
ไม่ชอบกินเย็นๆ
ใจเย็นๆนะคะ10,000 ท่าน
เป็นไงครับ
ขอเซตนี้ลง10 กิโลค่ะ
มา
ใส่มะพร้าวด้วยระบบเผาผลาญด้วยค่ะตัวนี้นะสินค้าใหม่หนึ่งช้อน ดูนะคะ
มา
กินเองกินเองรีวิวเองเป็นพรีเซนเตอร์เองเจ้าของแบรนด์เอง ขายมา13 ปี ไม่เคยใช้ตัวช่วยอื่นถ้าดูดไขมันหรือไปศัลยกรรมหุ่นจ่าย100 ล้านบาทค่ะ
ว้าว
ถ้าเจอว่าแม่ตั๊กหรือว่าตั๊กกรกนกดูดไขมันศัลยกรรมหุ่น นะคะหรือไปแบบทำหุ่นที่ไหนก็แล้วแต่จ่าย100 ล้านบาท ไม่เคยทำค่ะ น้ำแข็ง
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
กินเลยค่ะหนึ่งเข้ามากินเลยค่ะ หอมมากเลย แก้วไวน์ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้สั่งมาเบลเยียมแล้วค่ะกำลังลองทานลูกค้าอยู่30
โอ้
ประเทศแล้วค่ะตอนนี้ ขายเยอะมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาตักโชว์หุ่นนะ ตักของจริงนะ ตักของจริงนะคะ และมาทะเลหนูจัดเต็มอยู่แล้วหนูเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วว่าหนูกินอันนี้ ถ้าเจอว่าตักไปทำหุ่นนะคะตักจ่าย100 ล้านบาทค่ะ
โอ้โห คนจริงนะคะเราจริงและชัดเจนทุกเรื่องค่ะ
ของจริงค่ะ โอ้อร่อย
สับไม่ไหวค่ะแม่ว้าว หอมมาก ขอกินก่อนนะคะขอกินก่อนใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
อยากเป็นตัวแทนค่ะอยากลดค่ะอยากขายค่ะสวยกันทุกคน